อยากจะให้เล่าให้ฟังหน่อยถึงแบบประสบการณ์การเรียนที่คณะนี้สไตล์การเรียนเป็นยังไงแล้วก็อาจารย์เป็นยังไงบ้างคะ
ได้ครับจริงๆคณะเราอ่ะเขาค่อนข้างที่จะเน้นการเรียนแบบ project base ส่วนใหญ่ก็คือเราเรียนทฤษฎีในห้องเรียนแล้วสิ่งที่อาจารย์เขาจะให้เราทำก็คือส่วนมากก็จะมี activity ให้ทำเลย
อืม
หรือว่าจะเป็นแบบโปรเจกต์ในวิชานั้นๆให้เราทำเลย
อืม
ก็คือเหมือน BAScii สอนให้เราแบบลงมือปฏิบัติจริงเอามาใช้ในชีวิตจริงเลย
ค่ะ
คือมันก็มีวิชาหนึ่งที่เรียกว่า Project Seed ที่พี่เฟิร์นบอกไป
อ่า ใช่
ก็อยากจะมาแชร์ให้ฟังวิชานี้ก็คือในรุ่นของพี่อ่ะเปิดเทอมมาใช่ไหมเราก็เข้าไปเรียนคาบแรก
อืม
คาบแรกเลยเปิดเทอมอาจารย์บอกว่าคาบนี้จะเป็นคาบสุดท้ายที่จะได้เจอกันแบบทุกคนแบบอึ้งเลย
อ่าใช่ใช่พูดเราพูดเหมือนเดิม
จะเกิดอะไรขึ้น ใช่ไหม
รุ่นเราก็พูด
ครับผม <laughs> ใช่คืออาจารย์อ่ะคือวิชาเนี่ยต้องบอกก่อนว่าเป็นวิชาที่เขาจะให้นำแบบไอเดียสตาร์ทอัพที่เราอยากจะทำได้ออกไปทำจริงๆในชีวิตจริง
อืม อืม
โดยที่อาจารย์เราอ่ะจะมีหน้าที่เป็นเหมือน advisor คนที่ให้คำแนะนำเราเราอ่ะจะต้องแบบไปทำทุกอย่างด้วยตัวเองเรียนรู้ด้วยตัวเองลองล้มลองผิดพลาดด้วยตัวเองแล้วก็ลุกขึ้นมาใหม่แบบให้ดีกว่าเดิมอะไรเงี้ยครับ